หากคุณกำลังมองหาร้านขายเกมแท้ราคาถูกซื้อได้ง่ายปลอดภัยและได้ชัวร์ต้องร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับ ปัญหาและคำถามโลกแตกสำหรับคนที่เล่น GTA 5 นะครับผมถามผมมาตลอดว่าเสกรถยังไงนะครับผมใช้ mod อะไรเสกรถ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยโอเคครับผมไปดูกันเลยฮะวิธีการลงกันครับ เอาเป็นว่าก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับเกม GTA 5 เป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆ Basic Simple สำหรับคนที่อยากจะเสกรถเสกของเสกอาวุธนะครับผมในโหมด Single Player นะวันนี้ก็จะเอา mod Menyoo ตัวนี้มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับผมจริงๆไม่กะจะทำเป็นคลิปแยกด้วยซ้ำไอ้ mod Menyoo ตัวนี้เนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยถามกันมาเยอะจริงๆนะครับผมว่าเสกรถยังไงนะครับผมเสกรถไม่ติดใช้ mod อะไรเสกรถซึ่งวันนี้จะมาเคลียร์ในจุดนี้และสอนทุกคนลง mod ตัวนี้กันด้วยนะครับผมซึ่ง mod ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้จะเป็น mod ที่มีชื่อว่า Menyoo นะครับผมวิธีการใช้เนี่ยให้กด F8 เรียกขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้ก่อนหลังจากที่เราสอนวิธีการใช้และพามาดู mod ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการลงกันนะครับทุกคนโอเค หลังจากที่ได้หน้าต่างอย่างนี้มาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเมนูมาให้เยอะมากนะครับผมในส่วนของ Player Player Option Vehicle Option เนี่ยแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมจะใช้แค่ Vehicle Option นะครับผมแล้วก็ Weapon Teleport เท่านี้นะครับผม 3 ตัวนี้นะครับผม Vehicle Option ก็คือเมนูเกี่ยวกับรถนะครับผม Teleport Option ก็คือเมนูเคลื่อนที่วาร์ปไปมานะครับผมมันก็จะมีสถานที่ให้เราวาร์ปไปมานะครับผมแล้วก็ Weapon Option เนี่ยเป็นเมนูที่จะมอบอาวุธปืนให้แก่เรานะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปโฟกัสตรงจุดหลักกันเลยดีกว่านะครับผมตรงเมนูของ Vehicle Option นะเนี่ยตรง Vehicle Option เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแต่งรถนะฮะซึ่งการแต่งรถเนี่ยเราจะต้องเข้าไปอยู่ในรถก่อน
Total buzzkill.
ซึ่งเมนูการแต่งรถเนี่ยเราจะต้องเข้าไปอยู่ในรถก่อนนะครับผมถึงจะทำการแต่งได้นะเนี่ยกดเข้ามาตรงเมนู custom แล้วเราก็เลือกเลยนะฮะว่าจะแต่งอะไรบ้าง แต่ใครที่ไม่อยากเลือกอยากได้แบบของแต่งจัดเต็มสุดทุกอย่างเนี่ยก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนหรือด้านล่างสุดเลยนะครับแล้วก็เลือก auto upgrade นะครับผมคราวนี้รถของเพื่อนๆเนี่ยจะกลายเป็นแบบแต่งเต็มให้เราแล้วนะครับ และอีกเมนูหนึ่งที่เพื่อนๆมีปัญหามากก็คือการเสกรถนะครับผมกับเมนูตัวนี้คือมันทำยังไงนะฮะคือหลังจากที่ทุกคนเข้ามาตรง Vehicle Option แล้วเนี่ยทุกคนเข้าไปตรงที่ Vehicle Spawner นะครับผมตรง Vehicle Spawner เนี่ยมันจะมีประเภทรถให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Super Sport Classic Coupe Muscle Off-Road SUV Sedan Compact เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกเสกได้ตามใจชอบเลยนะครับผมแล้วก็รถประเภทพวกนี้ที่มันให้เราเลือกเนี่ยก็จะเป็นรถที่อยู่ในเกมนะครับผมอย่างเช่น Super เนี่ยก็จะมีพวก Adder Bullet Cheetah อะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นรถที่เขามีมาให้ในเกมอยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับผมว่าเราจะสามารถเสกรถที่เราลง mod มาได้ยังไงนะครับผมเหมือนที่ผมสอนลง mod add-on ไปใช่ไหมมันจะเป็นรถ add-on แทบทุกคันเลยนะครับผมที่ผมสอนลง mod ไปนะฮะ วิธีการเสกรถ add-on กับ mod ตัวนี้นะครับผมให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับผมมันจะมีคำว่า input model ซึ่งตรง input model นี่เลยครับผมให้เรากดเข้าไปแล้วก็ใส่ชื่อรถ ให้เราใส่ชื่อรถที่เราลง mod มานะครับผมต้องเป็น mod add-on เท่านั้นนะครับผมเนี่ยก็ใส่ชื่อรถลงไปได้เลยนะครับผมคือมันสามารถใส่ชื่อรถได้ทั้งรถที่อยู่ในเกม แล้วก็รถ add-on ที่เพื่อนลงมานะตอนนี้ผมยังไม่ได้ลง mod รถอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ชื่อ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ชื่อรถที่อยู่ในเกมให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะครับผมอย่างเช่นคันนี้ Bullet นี่ฮะก็จะเป็นโมเดลของ Ford GT นะครับผม แต่ถ้าเพื่อนใช้จริงๆเนี่ยเวลาใช้เสกรถเนี่ยก็พิมพ์ชื่อรถที่เราลง mod มาเลยนะครับผมตามโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้นะครับผมของ mod add-on นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเสกรถหวังว่าทุกคนน่าจะเคลียร์กันในส่วนนี้แล้วนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ mod Menyoo ตัวนี้กด F8 ในการเปิดนะครับผมในการเปิดครั้งแรกเนี่ยต้องกด F8 2 ครั้งนะครับผมห่างกันครั้งละ 1 วินะครับสมมุติผมกด F8 ทีนึงเนี่ยแล้วมันไม่ติดนะครับผมรออีก 1 วิแล้วก็กด F8 อีกทีนึงนะครับเท่านี้มันก็จะติดแล้วนะครับทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำ mod Menyoo แล้วก็วิธีใช้ mod Menyoo เบื้องต้นนะครับผมโอเคครับผมไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ามันติดตั้งง่ายมากไม่ต้องการ OpenIV ในการลงด้วยโอเคครับผมไปกันเลยฮะ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ mod 2ตัวไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะฮะมันจะพาเพื่อนๆมาหน้าเว็บ GTA 5 mod กับเว็บ ScriptHookV นะครับผมเพื่อนๆก็จำเป็นต้องโหลด 2 ตัวนี้มาก่อนนะครับผมโอเค กดดาวน์โหลดตัว Menyoo ไปเลยครับผมสีเขียวตรงนี้นะแล้วก็มันจะพาเรามาหน้าเว็บของ GitHub นะครับผมกดไปตรงที่ menu sp.zip นะครับ พอกดเข้าไปแล้วมันจะเริ่มดาวน์โหลดให้เรานะครับผมแล้วก็มาโหลดตัว ScriptHookV นะครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วมันจะเริ่มดาวน์โหลด 2 ไฟล์นี้นะครับ หลังจากที่เราได้ 2 ไฟล์นี้มาแล้วเนี่ยให้เราทำการแตกไฟล์ 2 ไฟล์นี้ให้เรียบร้อยนะครับ แตกไฟล์ออกมาเลยครับ โอเค ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ของ ScriptHookV นะครับผมเข้าไปใน bin โอเค พอเข้ามาในหน้านี้แล้วเนี่ยให้เราทำการลบ negative trainer.asi ออกนะครับผมก็คือเจ้าไฟล์ตัวนี้เลยนะ ให้เราลบออกเลยนะครับ delete ฮะ โอเค แล้วให้เราคลุมทั้งหมดเนี่ยกดคลิกขวาครับผม copy ฮะ แล้วเอาไปวางในหน้าโฟลเดอร์ของ GTA 5 เพื่อนๆเลยนะครับ กดคลิกขวาครับผม paste ครับ หรือวางนั่นเองฮะสำหรับใครที่ไม่เคยลงเนี่ยมันจะวางให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ของผมลงไปแล้วมันจะถามว่าวางซ้ำหรือไม่ ผมก็จะไม่วางซ้ำนะครับ โอเค พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วให้เรากลับเข้าไปในโฟลเดอร์ของ ScriptHook นะครับผม แล้วก็กดกลับไปหน้าที่เราแตกไฟล์เจ้าตัว Menyoo ไว้นะครับ โอเค และนี่ก็คือโฟลเดอร์ของ Menyoo นะครับผมกดเข้าไปครับ แล้วก็ให้เราลากคลุมไฟล์ทั้งหมดนี้นะครับผมยกเว้นไฟล์ readme กับไฟล์ license นะครับผมกดคลิกขวาครับผม แล้วก็เลือก copy นะฮะ แล้วก็เอาไปวางไว้หน้าโฟลเดอร์ของ GTA 5 เพื่อนๆนะครับผม โอเคครับผมกดคลิกขวาแล้วก็ paste วางไปได้เลยนะฮะ เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยเคยลง mod ตัวนี้ไปแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่เคยลงเนี่ยมันจะวางให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมแต่นี่คือผมลงไปแล้วมันจะถามว่าวางซ้ำหรือไม่ผมก็จะไม่วางซ้ำนะครับผมก็จะปิดไปเลยโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการลง mod Menyoo ในการใช้เสกรถเสกของเสกอาวุธนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดการสอนลง mod ของ GTA 5 คลิปต่อไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับทุกคน สวัสดีครับผม